สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนพี่น้อง สบายในยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวปากเปรี้ยวปากพี่น้องตื่นมาแล้วก็เปรี้ยวปาก อยากกินสมอยากกินแซวยามเที่ยงพี่น้อง เลยพากันมาขึ้นหมักม่วงจ้าหมักม่วงป่าเด้อพี่น้องพี่น้องจับหมักม่วงป่าบ่ ข้าเจ้าเอิ้นหมักม่วงคัน นี่พี่น้อง พอดี พอดีกินสม ต้นมะม่วงกระบักใจพี่น้องโอ้ย ผู้ บาปีซ่ามันขึ้นอยู่ปลาย สอยเอา จักได้เชือกบ่วงอันนี้บ่ได้เห็น มีบ่ละ
บ่ดก
มันเป็นบ่ดกเนาะ เขาเอิ้นมะม่วงคันพี่น้อง มะม่วงป่านั่นเอง จะได้กินก่อนหมู่ดอกม่วงนี่นะ ตกไปทางใดแหละ จะได้กินก่อนหมู่อยู่ดอกจ้า เอาหาบ่พอ พี่น้อง พอดียำแตกโปะแตกโปะ มะม่วงป่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า เป็นมะม่วงป่า มะม่วงป่านะคะ ขึ้นมะม่วงมากินสมยามเที่ยงพี่น้อง พี่น้องมันบ่ค่อยมีมะม่วง ฮักก็ได้มะม่วงสิบกว่าหน่วยจ้า หาแม่นเอาทีละงา มันบ่ดกปีนี้นะ บ่ดกก็บ่ดกโพด พอปีศากำลังแม่นอยู่เทิงพี่น้อง เขากำลังถ่ายอยู่หลุม ตกปุ พี่น้องหมกม่วงก็พอกินและเสได็จเมื่อเลยเนาะมาหมกม่วง ไปเลยพี่น้องไปกินน้ำกันนะจ๊ะ โอ้ยมันบ่ค่อยดกได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยพอกินอยู่ดอก ก็เอิ้นหมกม่วงคันหมกม่วงป่า <laughs> พอดีได้หย่ำพี่น้อง โผดโพมันหายะมันต้นมันใหญ่นะแม่นยาก นี่แหละจ้ะพี่น้องหมกม่วงค่ะ หมกม่วงป่าไปกินนะคะอยากกินสมมือนี่พี่น้อง สมหมกม่วงป่าหมกม่วงคันนั่นเอง มาอยู่ป่าพี่เลย นี่จ้าหมกม่วงป่าหมกม่วงหน่อยพี่น้อง มาได้มากินสมเห็นแล้วเปรี้ยวปาก มากินน้ำกันนะจ้าปลาแดกปลาซิวนะคะแจ่วปลาแดกปลาซิวพี่น้อง แซ่บๆจะมากินน้ำกันจ้า สบายดีพี่น้อง มาจ้าพี่น้องจะมากินสมหมกม่วงน้ำกันนะคะสมหมกม่วงปลาหมกม่วงน้อยพี่น้อง เพื่อหมกม่วงคัน มันมันจะออกหอมๆเลยพี่น้อง สมนะ ปลาแดกปลาซิวนะคะ
จ้ะ
หวานซื่อ
จ้ะ
น้ำปลาฮะ
จางบ่
ก็เป็นมีตอนปลาซิว
ไปชื่อไปนะมาเปิดยังเป็นวิ่ง
มันเหม็นโหดปะ
ไม่ใช่
อืม
เอาไปอันยังไง
ไปแล้ว
ได้ปรุง
ไปแล้วในกระปุก
เอาไปแดกไปใส่ไป
น้ำปลา
ปลา
พอแล้ว
หวานสิ
แจ่วหวานเลย
เชียงยังวะ ยืดเบิ่งทางงัวเขาสวนจัก
โอ้ยมอง
อืมไม่รู้ซะ
สาวแล้วก็บ้านเราหูคุณ
แซ่บไปเนาะ
เขากองเสลาอยู่
มีโทรศัพท์
เขามาส่งให้ เขาเห็นกองเสลาอยู่
ทางที่จริงไม่ได้เห็นเลยเบิ่งครับ
เขาได้เลย ลืมเลยจ้ะ
พอได้กินได้สั่ง
มือสมยัง
ก็บอกคอยสมนะ แบบมันซุกหมากมันก็สิบใหญ่เลยพี่น้องหมากซ้ำ กับปั่นเด็กหน่อย หอมหอมกลิ่นแห้งๆเนี่ย ม่วงคัน
โอ้ กินบ่ได้แล้วมันคันมันกินมันมันสุก
ไปยัง
คอยกินกันแล้ว
ตะกี้กินได้แต่ยังน้อยอยู่บ้านไปเก็บเอา
มันหอม
อืม
อ้าย นี่คือบ่ค่อยสมนี่
กินมะขาม
จะส่งทำ
มาพี่น้องมากินมะม่วง
สุกมาแหละ
มันเป็นก้อนหมูม่วงเนี่ยเนาะม่วงอื่นน่ะผลแรกเดือนสี่เดือนห้า
โอ้ยเฮาบ่ส่งสิเป็นบ่มีเฮาโตบ่มีเฮาดอก เฒ่าเลย
มันเผาเลยม่วงก็เป็นยามใด ที่แรกมันเป็นอย่างตอนมาเสือ
ทีนี้มันบ่เป็นพันงามเลยมันปงใหม่
เก็บเขียวเลยทุก
สม
อ่ะ มาผสมก็เนาะ
ก็ผสมน้ำม่วงนี่ครับ
ชมนั่นแหละ
มาเดี๋ยวพี่น้องมากินบักม่วงส้มน้ำกัดจ้ายำเที่ยงยำบ่ายพี่น้องม่วงบักม่วงป่ากับมาตะป่าพี่น้อง
เบิดต้นได้พอถ้วย
บ่ค่อยมี ต้นมันต้นบักใหญ่
อีกายมันดก ทีนี้ม่วงบ่ค่อยดก
ก็มันนอนสีไวตรงนี้ บอก
อืม
มันบ่ทันเป็น
อยู่ที่ภาษาอะไร เป็นนี่แล้ว
สกาเขาเปียว ส้ม กินได้หน่อยเดียวน้องส้ม ตอนแรกก็สิบทส้มไปกินมาส้มค่ะ ก็นอนมันก็แก่เลยนะเนาะ หมากน้อยแล้วผมหวังอันนี้นะพี่น้อง จะได้แต่เด็กผมมีตอนค่ะ
เขาเปิดได้จนเป็นวิน
มันก็เมียนต้องมาแห่งแทรกประเด็น
อืมจะมันเป็นอะไรทางเทิงมันนะ บ่กล้า
คนมัน มันขึ้นมา
คนน่ะแหละ เขาจะมันเป็นอะไรติดบ่วงมันขูดก็บ่ออกแบบ
มันเป็น
มันเปื่อยปะ
มันเป็นไข่ป่ะ
อืม ไข่ไข่ดำ
เออ ปิดพอดีปะ
พ่อแม่ไปนอน
ๆเราไปโหลด
เราไปรถสวัสดี ไปมาบดลายเติบหนังสือก็ได้ สมเด้อพี่น้องมาไม่มากินอ้วนน้ำกัดจ้า
เยอะครับ
สุดแต่ว่าได้หน่อยครับเพราะกินบเบิดดอกถั่วยเดียวเลยก็ได้ สมปาก สอนคนเขาเจ้าหมักเขาหยำโปะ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 
ชูไปโรงเรียนมัน อีกจางมันก็ไปละ
ไปมันก็เข้าโรงเรียนอยู่ใช่บ่ มื้อนั้นเราก็เห็นไปหาอยู่
อาจารย์
อนาพาน
บ่ฮอด
อืม
ไปโรงเรียนนะ วานนี้
มันมาเฮือนแม่นบ่
อืม
ฉันนี้ก็มากับอีเบีย
มาเข้าไปไหม
เบียมาส่ง
มาก็ไปหา
มีหาดป่ะ
หาพานเด้หาพานมันเป็นไง
หาดใจ
อืม
อ่ามันเขาจัดงานสงกรานต์นะ
อยู่บ้านไหนนะบ้าน
สู้ไป
ใครลงเล่นบ่
อืมลองไปก็ได้
อยู่ติดฝั่งนะ
วิวงาม อืมวิวงามๆจะเอา
เออ ในบรรณพานบ่
อืม
เลยไปได้เลยครัวไปหน่อยหนึ่งทางเขา
เคยไปบ่
แบบ
แต่ก่อนเราไปเล่นสงกรานต์ในหาดบัตรได้จ้ะ หาดบ้านนินบ่
มันจะพาน
เออ มาพี่น้องมากินส้มน้ำกันค่ะยามเที่ยงบ่ายๆพี่น้องเอ้ย
ไปไปดึกๆ ไปไกลสิฮอดสงกรานต์
เออ
อีกจักมือ
บ่แล้วว่าช่วงไกลสิฮอดสงกรานต์ไปหาดินหอกดินหา
กระโดดนะฮะกันกระเดือนไอ้มังกรหนึ่งมกราหนึ่งกุมภามีนาเมษาคุณเดือนสงกรานต์นะ
ก็ขอ ขอคนคือยังนี่แหละบอนเคยสตาร์ทนะ เขาไปดินนะสาวนักเรียนอยู่บ้านอาเนี่ยตายได้ได้เด้แถวบ้านนะ
มันปลดเลย
ไกลสิฮอดสงกรานต์ได้ยินเลยคนตายนะ
ปลด
ครูสองครู
เข้าไปเห็นยังเนี่ย
ปลดดุเราอยู่เซกันนะ
เอออยู่เซ่
ผีเอาไป
เอาไปเห็นยัง
เอาเป็นลูกเห็นเมียเลย
เหตุบริวาร เราเรื่องผีพี่น้อง ในแม่น้ำมันจะมีบ่อนที่ใน เขตบ่อนคิวหรอกพี่น้องเอ้ยขับเรือไปอยู่ดีก็ควรขัดทอดเนี่ยมันเอาคนหนึ่ง ลมจังหวัดแต่สาย อยู่ดีเรือกระหลบ ส่วนไหนเอาเด็กหน่อยบริสุทธิ์บ่ค่อยเอาไอ้ ผู้ใหญ่ดอกเอาแต่เด็กหน่อยบริสุทธิ์
เอ้า วังยานี่เด้กับ ตายในบ้านนะปีเดียวเนี่ยในบักนะขี่บักมันกับบักกับ รถนะเลยบัก
เออ
คนเป็นซีบในรถนะ
รถใหญ่
ตายคนหนึ่ง ถอดก่อน
บักนี่เนาะ
สงกรานต์ทะเล สงกรานต์ คนน้อยแล้วรถอันฮุนไดชกขึ้นไปเขาสองคัน
ขึ้นยังขึ้น
มันเอาเลย ว่างอันนี้น่ะ วางสองสามเดือนนี่ก็เออจ้าเอาพัน พันเราคอคนบักตื่นเช้ามาเขาไปหาบักบ่เห็นเขาว่าบักไหล สามสี่เพอเขาไปเสี่ยงว่า มันดึงลง ดึงลงใต้น้ำผลบักอายุน้ำผล
เออ
วันนี้นะเขาจึงว่าเขาไปไปไปเสี่ยงเขาว่า มันขอคนนะเขา
ปะ บัก
เขาเอาหมูเอายังมาถวายจังลงไปเอา
เออ
บักมันที่เคยจมจากเชือแต่ว่า
บัก เออบักบักใหญ่ๆเล็กเนาะ
อืม
บักผัดเล็ก
ก็คนลูก อีแม่ว่าจังว่าเอื้อยนะตายช่วงนะคนตายดูนะเขาไปแปลงเขานะ
ปลดดูอีลีเซนน่ะนะ
ได้ดูก็ตาย
เอาสุปีสุปีก็ดอก
บักนะที่เบิ้งเขาจะมาบักเขามันมันไหลไปเลย ผูกพอดี มันเขาไปเสี่ยงว่าอยู่ใต้น้ำมันเขาไปหมดเบิ้งไม่เห็น
สปัดเก่งแท้เนาะ
นั่งอยู่กับสิตายมาจัก
เป็นตาย่านพี่น้อง
เขาขอคนเด้ช่วง
มันปลดได้มันเหียน
บ่ให้
บักอันนั้นก็อายุเท่าไหร่วะ สิบหกปีบอก
ส่วนใหญ่เอาเด็กน้อยได้เอาเด็กน้อยบริสุทธิ์ได้ไม่ได้เอาไอ้ผู้ใหญ่ได้
มาสงกรานต์นี่แหละมาหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากลับเมื่อพัด ขับรถพัน รถพัดกายบัก ตายมันน่ะ
กระโต๊ะถ่าบักเนาะเป็นตาญาณ
เขาหมดหาเท่าใดมือ
มันกระเบิดเส้นนั่นแล้ว
เขาหมดหาเท่าใดมืออันพวกดำน้ำคนไทยไปหมดหาก็บ่เห็น จนเขาไปเสี่ยงมาเอาไก่นะไก่ไม่ขาวไปปาดคอ จังเห็น ปาดคอเอาเลือดให้มัน
มันตะยาก
มันจะปล่อยขึ้นมา
มันเหี้ย
เอาน้ำมันลง
หากช่วงสงกรานต์ยังบ่แม่นสงกรานต์ก็บ่ได้ยินดอก
สุดบ้านแคมเซ่บ้านเขาเจ้าเลี้ยงแคมเซ่ไปนี่เป็นตะยานแม่น้ำน้ำเซ่เป็นตะยานเลย
ช่วงสงกรานต์
บ้านเฮาเขาก็เอาอยู่บ่
บ้านเขาเองเขาเขาบ่ไม่เอาได้เขาเอาบ่ได้บ้านบ้านอานะ
บ้านเฮาบ่ค่อยมีดอก บ่คือแต่ก่อน
เขาบ่ให้ทำคือทำเขาบ่ให้ ทำบ้านอามันเก่ง
ไอ้คัน บ้านเฮานี่ปูตาเก่งคือกันบ้านเฮาก็ได้
นอกจากบ้านอื่นพ้นมาแล้วก็ตายนะแม่นบ้านอื่นมาดิ่นก็ตาย
เอาคนไก่ถิ่น
อืมบ้านตัวเองเพิ่นบ่ให้ดอกคอเพิ่นก็บ่ให้
คือบ้านเฮานี่แหล้ว
เพิ่นก็สิเตือนอีก
ปูตาเพิ่นบ่ให้ดอก
ยาครูเพิ่นก็สิเตือนโลดว่า มีบอกว่าบ่ให้ลงเซบ่ให้ไปทั่วทีปหั้นเด้เพิ่นบอกโลดเขาขอคนเพิ่นก็บ่ให้ไป
เจ้าที่แห่งกระโดด
บ้านอื่นนะมา เอ้า ห้าอันเก้าปีสิบปีดังมันได้บักอัน ไปเก็บมะม่วงได้ยามมะม่วงสุกพายเรือไปสองคน พัดลมมาแบบนี้พายุมา จมอยู่หันเลยตายแบบนั้นก็ได้
แกพระเจ้า
อืมรุ่นน้องอานี่นะ
เอาแต่เด็กน้อย
รุ่นอีดานะ ผู้ชายตายนะหันแหละในบอลบักมันตายพี่กายแหละ เขาหาจนซี่หามือบักอะไรก็ได้
เพื่อมันสิคืนหลัง
พวกดำน้ำคนไทยจนไปซอย วังอยู่กรุงเทพนะที่คอยอยู่กรุงเทพนะเขานะ ตาย
เพราะฉะนั้นไปเล่นบ้านอื่นนะห้ามลงเล่นน้ำ มันไม่ได้เอาคนที่ใดเอาคนนอกพื้นที่ใด
มันก็ ช่วงนี้บอกเป็นยังหรอกช่วงใกล้สิฮอดสงกรานต์นะมันเอานะมันถอดคน
นางสังขารกินเลือด
อืม มันถอดช่วงนั้น
ไม่แต่ละหาน้ำสงกรานต์แต่ละปี
ไปทั่วทีป
ละหาน้ำกงพนังเนาะตายสุปี
เขา เขาบ่ให้ลงหรอกช่วงช่วงสงกรานต์
พวกเอาแล้วโตแล้วได้
ปีนั้นได้ปีปีค่อยก็ค่อยตีอยู่กรุงเทพนะค่อยค่อยอยู่บ้าน เขาสิจัดงานในบ้านสมบอนะ เด็กน้อยซัมซูนี่แล้วมาแต่โรงเรียนเนี่ยก็ลงไปดินเขาคงเขาสิจัดงานดิเขาเลยเฮ็ดเต็นท์เฮ็ดอิหยังไว้นะ ลงไปดิก็ตายซะนะก็ได้ คนในบ้านนะ
หอดยามเอาแล้ว
ในบ้านไกลนะ
ตายจากคน
ห่วยลงไปสองสามคนก็มาหักตายคนเดียวเนี่ย
เลือกเอาไดขนาดเทือหล่มคนเป็นซิบยังตายผู้เดียว
เขา อ้าว
เลือกเอา
เขาเลือก เลือกคนงามเหรอ
แต่คนงามคนกี่ร้ายนี่แหละ
ส่วนใหญ่ <coughs> เอาเด็กน้อยสิบห้าสิบหกกำลังสอนบ่าวสอนสาวเอาคนบริสุทธิ์
ช่วงนั้นก็ ทางเพิ่มบ้านอาเรา ผู้สาว มันไปกับผู้บ่าวมันย่างเลงเลงเลงลงไปมันงงไปสี่หาคนกระหาดเขาสิจะสงกรานต์แบบนี้แล้ว ย่างเลงเลงเลงลงไปมา ผู้นั้นนะไปดึงเอานะก็
ไปทำกันทำไม
ตาย นี่ร้อนร้อนขึ้นมา อีนั่นตาย
แกล้งเขาเนี่ยกันนี่เด้
จนไปพูอยู่บ้านคนเขาหาเท่าใดเป็นหามือบอกเขาหาจนเปื่อย
ลูกบุญธรรมมันเนาะกันนะ
ผู้ไปพูอยู่บ้านอา
บ่ได้ปล่อยขึ้นมาง่ายๆนะ
เพิ่นมาให้พานในบ้านอานะ
ขนาดบักและบักใหญ่ยังดึงลงได้
ในยินลายคนตายแบบแถว แถวสายซีนะ
เซ
ช่วงนึงกับ
สู้เซ
ว่าช่วงนึงกับ ประมาณสิบกว่าปีข้างหลังกัน งานบุญใหญ่ได้บุญบังไฟอยู่บ้านอานะ แต่คนบ้านอื่นนะมา มาแล้วขี่เหือขวมไปแล้ว
ส่วนใหญ่เอาคนบ้านอื่น
เขาขี่เหือขวมเขามันมันเห็ดเป็นเหือ มันเห็ดเป็นเหือขี่เหือมาฮอดกลางเหือหัวซักลงลง
ดึงลงเลยเนาะ
ตายสองคนอันนั้นก็ได้
โหดโพเป็นตาญาติ
แม่ลูกแม่เดียวอยู่แล้ว
พี่น้องเออกระจักกระสิฝากบรรยากาศไว้สักนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า
ลูกแม่เดียวสามคน
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
มาแต่ทำงานใหม่ๆสวัสดีจ้ะ มาแต่ทำงานใหม่ๆค่ะ